สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาพี่น้องมากินส้มตำเนาะส้มตำแซ่บๆครับพี่น้องกินกับกลืนไก่ครับพี่น้อง
แล้วก็มีตับไก่ด้วย
มีกลืนไก่ตับไก่ครับพี่น้องไม้ละสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากครับพี่น้อง ผักก็มีถั่วพูมะเขือม่วงแล้วก็ผักสลัดครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยครับพี่น้องก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาทานข้าวด้วยกันมาแซ่บมานูมาอร่อยด้วยกันทุกวันทุกวันครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เราสองคนก็ มาขอบคุณพี่น้องด้วยครับพี่น้องปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับพี่น้องเนาะทุกคนทุกท่านครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆกันนะครับพี่น้อง
อะไรไม่ดีก็ไป
อะไรไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปปีที่แล้วนะคะพี่น้องเนาะปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกันครับพี่น้องเนาะทุกท่านทุกคนครับพี่น้อง
ค่ะ มาทานด้วยกัน
มาทานข้าวด้วยกันทุกวันครับพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่รักและเอ็นดูที่ให้กำลังใจเราสองคนมาตลอดเนาะว่า
ใช่ค่ะ
พี่น้องมีอะไรพี่น้องคอมเมนต์บอก แล้วก็แบบทำตามเนาะ แบบว่าเออมีอะไรแบบที่เราสองคนพูดพูดไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องมีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะพี่น้องเนาะ เราพร้อมจะทำตามแบบถ้าเป็นสิ่งที่ดีๆเราพร้อมจะทำตามทุกอย่างเนาะครับพี่น้องว่าพร้อม
ใช่ ใช่ค่ะ
ปรับปรุงให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนาะ
ใช่
เราสองคนก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะพี่น้องทำมาได้เจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเดือนเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะคะพี่น้อง
ใช่ครับถึงจุดหมายแล้วครับพี่น้องได้รับตังจาก YouTube จริงๆแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
เดือน เดือนแรกเลยเนาะ
เดือนแรกครับพี่น้องไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเป็น
ค่ะ
ค่าน้ำพักน้ำแรงได้ค่ากับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องแล้วก็ได้รู้จัก ทำ YouTube ให้เราได้รู้จักได้มารู้จักพี่น้องเนาะนับเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับพี่น้องขอบคุณจากใจครับ
มากค่ะ
ที่ให้กำลังใจและ แนะนำอะไรต่างๆนานาเนาะขอบคุณมากจริงๆครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องที่ยังไม่ประสบความสำเร็จที่กำลังเริ่มต้นหรือว่ากำลังอยู่ครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องขอให้ผ่านเร็วๆเนาะ ขอให้ถึงจุดหมายเร็วๆนะครับพี่น้อง แรง เราสองคนก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เนาะ แต่ก็คนเราถ้าเราสองคนแบบว่า ทำแบบธรรมชาติเนาะกินแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ตกแต่งอะไรก็ไม่เป็นอะไรสักอย่างครับพี่น้องเนาะทำธรรมชาติหมดเลยครับ มันก็ ถ้าเราพยายามมันก็ถึงจุดหมายจริงๆครับพี่น้องเนาะ มันไม่เกินความพยายามของเราครับพี่น้อง ก็แลกค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องก็มีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
ถึงแม้ไม่ได้เยอะแต่ก็ดีใจเนาะ
ขอบคุณ ดีใจมากครับพี่น้องแบบเป็นค่าน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่ทำ
เรียกได้ว่าเป็นความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ใครๆก็เนาะ
เราต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีพี่น้องก็เราสองคนก็ไม่มีวันนี้เนาะ
ที่ช่วย
เราสองคนก็จะไป ให้กำลังใจพี่พี่น้องๆทุกๆท่านทุกๆคน ให้ถึงให้ประสบความสำเร็จเดียวๆครับพี่น้อง อืมอร่อยมากครับพี่น้องกุนไก่
จากนครปฐมเลยค่ะ
ใช่ครับ ไปเที่ยวกาญจนบุรีเนาะ มาแวะกินข้าวที่วัด อะไรเจดีนะนครปฐมครับพี่น้อง อร่อยจริงๆครับพี่น้อง มีร้านหลังๆหลายๆร้านเลยเนาะ
อืม
ที่เขาออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ไปเที่ยวก็ไปทำบุญไปเข้าวัดเข้าวาเนาะ ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
ได้หยุดสองวันนะคะพี่น้องเนาะ
จะได้พบ เจ้านายให้อยู่ช่องวันครับพี่น้อง
ไปเที่ยว วันที่ สามสิบกับสามสิบเอ็ดนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ สนุกแล้วก็มีความสุขให้ไปทำบุญครับพี่น้องเข้าวัด
เก็บภาพสวยๆจากแล้วก็บรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้องด้วยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเอาบุญเนาะ บุญที่ทำบุญครับพี่น้องมาฝากพี่น้อง จะได้เจอแต่สิ่งดีๆกันครับพี่น้อง ดีมากเลยเนาะพอดีเพื่อนเราก็เป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
พาไปวัดเนาะ
ใช่ครับ พาไปวัดไปสัมผัสธรรมชาตินะ เหมือนบ้านเราเลยครับพี่น้อง
มีภูเขา ไปหลายวัดอยู่เนาะ วัด มีวัด
สี่วัดครับ ห้าวัด กาญจนบุรีก็สามวัดเหรอ
อืม สามวัดแล้วก็นครปฐม
วัดหนึ่ง สี่วัดครับพี่น้อง อิ่มอิ่ม อิ่มบุญอิ่มทุกอย่างครับพี่น้องไปเที่ยว อย่าท้อครับพี่น้อง ไม่ว่าจะทำอะไร อย่าท้อครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ค่อยแบบทำเหมือนแบบเต่าครับพี่น้อง ถึงแม้จะเดินช้าเขาก็ถึงจุดหมายครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องเดินเร็วไม่ต้องเดิน ช้าเอาเท่าที่เรา ไหวครับพี่น้องเนาะ
มีร้านหลังๆหลายร้านร้านขนมร้าน ร้านผัดไทยร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ครับ ร้านหมักม่วงน้ำปลาหวานเนาะ อืม ส้มตำ
เผ็ดเนาะ
เราเคยแบบทำกินเองแล้วเนาะ ไปกินข้างนอกจะเป็นรสชาติอีกแบบนึงครับพี่น้อง ถึงไม่ว่าจะรสชาติแบบออกมาว่าจัดๆมันก็ไม่เหมือนที่เราทำเองเนาะ เราทำกินเองนี่ อร่อยครับพี่น้อง
ไปกินข้างนอกก็ ยังไม่พ้นส้มตำเลยเนาะเพราะเพื่อนเขาอยากกินเนาะ
ใช่ครับ
ตำป่าตำไทยอะไรอย่างเงี้ยยำ ไก่ย่างอร่อยมากนะพี่น้อง
ใช่ครับ
ซื้อ
นั่งกินเล่นๆมาหมดไปร้อยหนึ่ง <laughs> อร่อยจริงๆเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ